ก็ขอบคุณช่างน๊อตนะครับที่มาเปลี่ยนให้นะครับ
นี่ <laughs> มาถึงที่ครับคำไหนคำนั้นครับผมบอกว่ารับประกันสองปีก็คือรับท่านนะครับผมพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับผมน๊อตบ้านนานะครับหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์
ดีทุกคนรับประกัน
นะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาที่จังหวัดอุดรอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ อำเภอน้ำโสมนะครับตำบลสามัคคีบ้านผากลางนานะครับ นี่ครับพอดีคุณพี่ได้โทรไปหานะครับเมื่อคืนนะครับ พอดีคุณพี่ได้สั่งชุดโซล่าเซลล์นะครับมาติดตั้งเอง ก็ได้โทรไป อสอบถามนะครับว่าปั๊มไม่ทำงานนะครับหรือว่ามีปัญหาผมก็เดินทาง มาด้วยตัวเองเลยครับนี่ครับมา มาดูว่าปั๊มเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาเดินทางมาถึง เย็นๆแล้วครับผมประมาณห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้นะครับ เดินทางมาด้วยตัวเองเลยนะครับมาดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะอะไรเป็นชุดหนึ่งแรงครับสามแผง นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูปั๊มนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับผมรู้แล้วครับมาว่ามันเป็นอะไรนะครับว่า มันเกิดปัญหาอะไรทำไมถึงน้ำไม่ไหลนะครับส่วนหนึ่งก็คือปั๊มมีปัญหานะครับปั๊มระบบไม่รับแอมนะครับไม่รับโวลต์ ผมก็เลยมาเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับนี่ครับอยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับอีกหนึ่งครั้งเมื่อวานผมก็อยู่อุดรนะครับ แต่ว่าอยู่คนละอำเภอนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับผม นี่ครับอตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนให้เลยนะครับผม ส่วนตัวที่เปลี่ยนครับเป็น ปั๊มเฮนดูโรนะครับผมเฮนดูโรเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ครับเฮนดูโรนะครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับกล่องเฮนดูโรนะครับ อ่าส่วนยี่ห้อตัวนี้นะครับเป็น ยี่ห้อเดิมนะครับที่ว่ามีปัญหานะครับ นี่ครับ อ่าเป็นกล่องตัวนี้นะครับก็ได้ถอดสายนะครับเตรียมที่จะ ใส่ตัวนี้เลยนะครับเอาตัวนี้ลงเลยนะครับเอาเฮนดูโรเลย นี่ครับเปลี่ยนตัวให้เลย อย่างที่เห็นเลยครับ อ่าตัวตัวนู้นก็ดึงขึ้นนะครับมันกล่องมันมันไม่ทำงานครับมันไม่รับไฟเลยนะครับผมก็เลย อ่า มาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะครับส่วนโครงสร้างครับคุณพี่เขาก็ทำเองนะครับเป็น อ่าโครงไม้ นี่ครับ โครงไม้เลย เป็นไงพี่ ทำเองเลยโครงไม้
ทำเองครับทำเองแล้วก็
<laughs> ครับโอเคเนาะ ทำง่ายไหมพี่
ก็ทำได้ครับ
ครับดูจากรีวิวก็เห็นเนาะง่ายเนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นเป็นไงพี่นี่มาเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลย
ครับ เครื่องมันเสียก็มาเปลี่ยนให้ตัวใหม่นะครับ
<laughs> อยู่อยู่บ้านอะไรครับพี่บอกเขาหน่อย
บ้านพางนาครับบ้านพาตำบลสามัคคีอำเภอน้ำโสมนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัด อุดรธานีเนาะ
ครับก็ขอบคุณช่างน๊อตนะครับที่มาเปลี่ยนให้นะครับ
นี่ มาถึงที่ครับคำไหนคำนั้นครับผมบอกว่ารับประกันสองปีก็คือรับประกันเพราะว่าโซล่าเซลล์นะครับ อ่า มันมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่า เหมือนพัดลมเรานะครับมันมันมีโอกาสเสียได้นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้งานไปนานหรือว่าเพิ่งเพิ่งมาใช้งานหรือว่าเพิ่งแกะกล่องเนี่ยมันเสียได้ ครับ อ่าอย่างที่ผมบอกคือรับประกันสองปีนะครับอ่า สมมุติว่าผมเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้พี่วันนี้ปุ๊บอ่าผมก็รับประกันอันใหม่เลยเป็นสองปีกับอันเก่าไม่นับเอาเอาตัวใหม่เลยสองปีเหมือนเดิมครับรับประกันถ้ามีปัญหาเปลี่ยนแบบนี้เลย นะครับ ก็เอาแฮนดูโลนะครับมาเปลี่ยนให้เลยนะครับอ่านี่ครับ เปลี่ยนตัวใหม่แบบนี้เลย อ่าส่วนยี่ห้อที่ อ่ามันเสียนะครับก็เป็นอ่าเวอร์จินนะครับผมก็จะไปเคลมอ่าบริษัทนะครับบริษัทก็รับประกันเหมือนกันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับสำหรับการรับประกัน ก็ ไม่ทิ้งนะครับผมไม่ทิ้งแน่นอนนะครับขอให้โทรไปนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับหรือว่าสายไฟหลุดเส้นหนึ่งนะครับก็โทรมาบอกได้ นะครับ นี่ครับ อาจจะดังอาจจะยังไม่ได้เห็นน้ำนะครับก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้อ่ามัน อ่าค่ำๆนะครับแล้วก็ อ่าแสงก็หมดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ให้พี่สุเนศไม่ได้ค่าแรงวันนี้
อ๋อวันนี้ไม่เป็นไรถึงได้ไปมันก็แม่บ้านเอาไปใช้หมด
<laughs>
ลุงเนตรไปเก็บลุงเนตรไปเก็บ ส่วนหนึ่งก็คือให้แม่บ้านเขาเป็นคนใช้
ครับ <laughs> นี่ครับ อ่ามาซ่อมงานนะครับผมมา
มาซ่อมงานที่อุดร
เปลี่ยน ครับก็ไม่เป็นไรครับเออคือระบบมันมันเคลมเราอยู่แล้วนะครับผมก็ อ่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ได้แต่เติมน้ำมันรถมาแล้วก็ค่าใช้จ่ายกับลูกน้องนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร
ส่วนหนึ่งเราก็ได้ความภูมิใจที่ได้ดูแลพี่น้องในระยะเวลาสองปี
ครับเพราะว่ามันมันมันต้องมาอยู่แล้วเพราะว่ามันเสีย
ครับสองปีนี่เราเราต้องมาหา
ครับ
คือตัวนี้เขามีปัญหาเรื่องของ control
ใช่มันไม่รับ
ทีนี้ทางช่างน๊อตบ้านนาก็ซื้อ control มาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เลย
ปั๊มตัวใหม่ด้วย
ปั๊มตัวใหม่ด้วยเปลี่ยนหรือระบบเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
<laughs> ครับคนละยี่ห้อด้วยผมให้เลย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดแต่ว่า
<laughs>
วันนี้เจ้าภาพก็บอกว่าช่างน๊อตจะเพิ่งกลับเด้อเดี๋ยวกินต้มไก่ด้วยกันก่อน
ครับ <laughs> นี่ครับ เอ่อก็เหลืออีกไม่มากนะครับ นิดหน่อยนะครับเก็บงาน
สำหรับพี่น้องท่านใดถ้ามีปัญหาเรื่องระบบแบบนี้คือมันเสียหรือยังไงก็ถ้ามีปัญหาที่ไม่สามารถทำเองได้
โทรหาเลย
ก็โทรหาเลยไม่ต้องเกรงใจ ช่างน๊อตก็บอกว่าโทรหาได้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวเป็น
ปรึกษาได้ทุกเรื่องยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นอยู่เรื่องเดียว
เรื่อง เรื่องเงิน
เรื่องยืมเงินเพราะช่างไม่มียืมถ้ามีก็ให้ช่างยืมบ้าง ให้ลุงเนตรดาเด้อ
<laughs> นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเออก็ว่ากันไปนะครับ
ยามเย็นๆที่อุดร
อย่าอย่าไปซีเรียสกับ <laughs> ชีวิตคนเรา
ครับ
นะครับ นี่ครับอ่าเรียบร้อยนะครับผมโอเคอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับโอเคครับ
<laughs> นี่ครับ น้ำเต็มแผ่นเลยนะครับ แดดหมดแล้วนะครับ นี่ครับถ้าหากท่านใดนะครับ บ่อท่านใดหรือว่าบ่อ เอฟ ซี นะครับที่ว่าผมเคยไปติดตั้งมานะครับถ้าเสียนะครับโทรหาได้ทุกเมื่อนะครับ นี่ครับผมจะไปเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเหมือนอ่าดังเช่นบ่อนี้นะครับ คุณพี่ได้สั่งสั่งให้ เป็นชุดประกอบส่งนะครับนี่ครับระบบได้มีปัญหานะครับกล่อง control นะครับไม่รับ วัตต์ไม่รับโวลต์นะครับผมผมก็ รู้แล้วครับว่ามันเสียนะครับผมก็ได้เตรียมตัวใหม่มาเลยนะครับ ก็โอเคนะพี่เนาะ
ครับขอบคุณครับท่านน็อตขอบคุณท่านน็อตมากครับ
ครับ <laughs> นี่ครับใครจะมาดูงานก็มาดูได้ครับตามที่อยู่เลยที่แจ้งไปนะครับ มาดูได้ระบบสามแผงนะครับปั๊มแฮนดูโลนะครับชุดประหยัด นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับราคาเบาๆนี่ครับ อ่าโครงก็ ออกแบบสวยเนาะพี่เนาะ <laughs> นี่ทำเองเลยเนาะ
ครับทำเองครับโครง
นี่ครับก็ดูเนี่ยหนาดีครับโครง นี่ครับแล้วก็โยกย้ายได้นะครับในวันข้างหน้าเรา อาจจะย้ายไปตัวอื่นนะครับในพื้นพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะครับพี่ก็ย้ายไปตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมน็อตบ้านนานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามา ชมนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับรับประกันนะครับผมจะมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับเนาะพี่เนาะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ